โยหายสวัสดีค่ะนะคะเรามาเล่นเกม บอกเสียงกัน มาเล่นเกมคุกกี้รันนะคะ โดยไม่ต้องใช้ไลน์นะ ก็ ละมันน่าจะโหลดเขาน่าจะมีตั้งนานแล้วแต่เราเพิ่งได้เล่น คือไม่ได้เล่นหรอกคือเราเพิ่งรู้ไงเราก็เลยเพิ่งได้โหลดมาเล่น โอเค เราแพ้แน่เลยอะคดีว่าเราท้าน้องไป เย้เราชนะ โอเคไป เอาน้องเราท้ามาอีก ไป จะทำให้สุดความสามารถอย่ายอมแพ้ง่ายๆนะเป็นอันขาดอย่างนั้นเฮ้ย ไป โอ้น้องเล่นเก่งมากเลยคนนี้ที่ท้าเรามาเนี่ย ใครหยุดเอ่ย วันนี้เราจะชนะน้องหรือเปล่าก็ โอ้ย ถ้าไม่ได้ยินเสียงพูดบางครั้งหรือว่ามีเสียงอะไรรบกวนไงก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ คนที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ก็ ถ้า sub เราครบ 35 หรือ 40 sub ประมาณนั้นนะคะเราก็จะวางไว้แค่นี้ก่อน ถ้าเราได้ประมาณนั้นไม่สามถ้าเกิดว่า เราได้ 35 sub แล้วเรา ค่า sub เราเอาอย่างนี้ด้วยเพราะตอนนี้ sub เราได้ 32 หรือว่าถ้าเราไม่รู้ ถ้า sub เราครบ 40 sub เมื่อไหร่นะ เราจะทำ challenge ขึ้นมา challenge เกี่ยวกับยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะ ส่วนใครที่มาติดตามเราเนี้ยเราก็เป็นยูทูบเบอร์เป็นเขา cast เกมอยู่วันนี้ก็ เดี๋ยวเราจะ <coughs> ก็ถ้าเกิดว่าใครมาดูคลิปนี้แล้วใครเป็นยูทูบเบอร์คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ได้รู้ว่า ชื่ออะไร เวลาเราทำ challenge ขึ้นมาเราจะได้ท้าไปถูกคนนะคะ ซึ่งตอนนี้เราคิดได้แล้วเราจะท้าใครนะคะ เดี๋ยวถ้าทำ challenge ถ้าเราทำ challenge คนแรกที่เราจะท้าคือกกนะคะ กก ช่องกก อะไร gaming โอ้อะไรไม่รู้จำไม่ได้ ช่องกกนะคะ KOK อะค่ะ ฉะนั้นนั่นแหละคือช่องที่เราจะท้านะคะ ถ้าเราทำ challenge ขึ้นมา เป็นช่องที่เราหามานานมาก ซึ่งได้สองนี้ จะชนะน้องหรือเปล่าได้สองแล้ว แพ้แน่เลยแล้วว่า ไป อย่าเพิ่งตายนะ ขอร้อง เราขอชนะน้องสักทีหนึ่ง ช่วยคุกกี้ช่วยคุกกี้ก่อน เหมือนกลัวเลยอะ จู ก็ถ้าแค่ไม่สนุกก็ขอ แพ้ เล่นใหม่ดีกว่า จะเล่นใหม่ไม่ได้อะ แพ้ <laughs> โหน้องใช้ตัวดีอะ ตื่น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  ฮอกคิตันนะ นะ ส่งของขวัญ ส่งคำขอ ขอ โอเคก็ ใครที่จะ แอดเรามานะคะก็ชื่อตาม channel เลยนะคะ Belle Gaming Channel เอ้ย Belle Gaming ค่ะนะคะ ก็ไม่เว้นนะคะ หรืออาจจะเว้นก็ไม่รู้เราจำไม่ได้ เอ๊149แล้วเอ้ย145แล้วเอ้ย195แล้ว ดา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 ไม่รู้คุกกี้นำโชคหรือคุกกี้อะไรเนี่ย สุ่มผลิตไอเทมทุกๆ 15.00 เว้นนะคะเว้นนี่เบลเว้นเกมมิ่งเว้นค่ะก็ตามแนวเราเลยตามแนวเราเลย <laughs> ตามแนวคืออะไรอะ คืออะไรเอ่ยตามแนวคืออะไรเอ่ย โอเค เฮ้ยหยุดก่อน เอ้ยคุกกี้วิ่งผัด เป็นตัวเจ้าหญิงที่ อันนี้ ใช้เป็นของนางฟ้า เพราะมันช่วยฟื้นคืนชีพ รัน ไปกับเรานะโอเค ก็มีคนถามเรามาทางไลน์นะคะเพราะว่า เขาถามเราว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะเราเคยแคสเกม แล้วเราพูดภาษาอีสานไปใช่ไหมเพราะตอนนั้นเราตกใจมากมันเป็นเกมผีอะซึ่งเราถ้าเราตกใจเราจะพูดภาษาอีสานออกมาใช่ไหมส่วนมากเราก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปหรอกถ้าเราเล่นเกมผีเพราะว่าแต่มีครั้งหนึ่งอะ คนดูเขา ขอมาในไลน์เขาบอกว่าถ่ายคลิปเกมผีให้หน่อยแล้วเขาเอาชื่อเกมให้แล้วเราก็ลองเล่นดูถ่ายคลิปตอนนั้นเราตกใจแล้วพูดภาษาอีสานออกไปทีนี้คนที่เขามีไลน์แล้วเขาก็ถามว่าเป็นคนอีสานเหรอคะทีนี้ เราบอกว่าใช่ค่ะเป็นคนอีสานค่ะทีนี้ อุ้ย ทีนี้เขาบอกว่า ให้เราพูดอีสานนะคะในคลิปใดก็ได้คลิปหนึ่งซึ่งคลิปนี้เรายังจะไม่พูดนะเราจะพูดในคลิปหน้า เพราะเป็นคลิปไหนดีอะ เป็นคลิปไหนดีวะ เป็นคลิปหน้านั่นแหละคลิปหน้าแล้วกัน คลิปหน้าอยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์ใต้ล่างเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์กดให้เราด้วยนะคะก็ไม่ดียังไงติชมด้านล่างก็ไม่แค่ไม่สนุกยังไงก็บอกด้วยนะคะว่าไม่สนุกตรงไหนอะไรยังไงนะคะเราจะได้ แก้ไขไปปรับปรุงแก้ไขนะคะ ไป พี่บิว stream นะพี่บิว นี่นะคะเดี๋ยวเราจบเกมนี้เดี๋ยวเราจะไป ดู stream พี่บิวดีกว่า โอเค ก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงพูดนะคะ บางครั้งก็ขออภัยด้วยนะคะ เราไม่รู้จะพูดอะไรไง ถ้าเล่นกับน้องเนี่ยเราจะพูด ไม่หยุดเลยอะ ก็ <laughs> สำหรับคนที่ stream เป็นอะ ก็คอมเมนต์มาบอกเราด้วยนะคะว่า stream ยังไงนะ เพราะตอนนี้เราอยาก stream มากเลย แต่เรา stream ไม่เป็น ก็ใครรู้ก็บอกเราได้นะคะ ก็ถ้าใครมี channel ที่แล้วมาดูเราก็สอนได้นะ ทำคลิปสอนเลยแล้วบอกเราว่าทำคลิปสอนเราจะได้เข้าไปดู แพ้อะ เอาที่หนึ่งเฉย โอเค อยู่อันดับ3โอเคก็ คลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะคะ ก็ อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระทืบ ทุกอย่าง โอเค ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกด ให้เราด้วยนะคะ ไม่ดียังไงติชมได้อะไปปรับปรุงนะคะโอเค บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตาม กด ให้เราด้วยนะคะ บายคลิปหน้า อยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์ด้านล่างนี้ ก็ หลายคนถามมาว่า หลายคนบอกว่าอยากเห็นหน้าพี่จังเลยอยากเห็นหน้าน้องจังเลยอยากเห็นหน้าเธอจังเลยก็เราบอกแล้วนะคะว่าให้ sub ถึง50เอ้ยให้ sub ถึง40หรือ45ก่อนนะคะเราถึงจะเปิดหน้าให้ดูซึ่งตอนนี้ได้แค่32 sub ถ้าอยากดูหน้าเราก็ต้องแชร์ไปให้เพื่อนๆดูนะคะ